สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะ วันนี้เราเจอกันเช้าวันอากาศเย็นนะคะ ยี่สิบสาม องศาเนาะ วันนี้มาวัดหนองแขมอีกแล้วค่ะ ตอนนี้แปดโมงกว่านะ พอดีแม่บ้านอยากกินอ่า ข้าวเหนียวมูนค่ะ เมื่อวานซื้อเจ้าดังฉะเชิงเทราก็ไม่ work ค่ะ ไม่อร่อย ต้องข้าวเหนียวมูนตาแผน วัดหนองแขมนะคะ อร่อยมากๆวันนี้คนโล่งๆค่ะ พรุ่งนี้วัน ฉัตรมงคลเนาะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในค่ะ ยังทันค่ะเพื่อนๆ ไม่คิวเหลือสองคน ก็มาไม่ทันค่ะเพื่อนๆ ข้าวเหนียวหมดเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูทุเรียนแป๊บหนึ่ง เสียดายมาช้าไปค่ะ ชะล่าใจ <laughs> เนี่ยมะม่วงสวยๆด้วย มีทุเรียนน้องเงาะ เงาะสามโลร้อยนะคะ ทุเรียนแกะเนื้อขีดละหกสิบห้าค่ะ โล หกร้อยห้าสิบเนาะ แกะเนื้อนะ มีพวงมณีค่ะ พวงมณีร้อยห้าสิบเนาะ ทุเรียนหมอนทองแกะเนื้อเนาะ ก็สวยนะคะ นี่สวย สวยอยู่ค่ะ น้อยหน่ามาแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่อันนี้ก็อร่อยค่ะ เป็นขนมปังทอด
โอ้ดูงูนะงูมันออกมาตรงหน้าต่าง
อาหารทะเลกรอบๆค่ะเพื่อน
มาถ่ายยาก
ๆ เราได้เอ่อ หอยแมลงภู่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ทอดมันปลาอ่าปลากายเนาะ สำหรับเอาไปทอดมันเนาะ แล้ววันนี้แม่บ้านซื้อปลากระพงสดๆค่ะ ตัวละร้อยสี่สิบนะ ปลาเก๋าก็น่ากินนะเพื่อนๆเนาะ ปลาเก๋านั่นโลละร้อยสามสิบนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอให้พี่เขาทำให้นะ ปลาช่อนค่ะ
ตั้งลม
เริ่มเก็บแล้วเพื่อนๆ <laughs> นี่มี วันนี้ เอาลูกชิ้นสามสิบค่ะ ที่หอยทอดค่ะเพื่อนๆดูผัดน่ากิน อ๋อมีหอยทอดทะเลด้วย เพื่อนๆตอนนี้ก็สามสิบเก้าบาทเจ็ดสิบสตางค์ เติมไปยี่สิบห้าจุดหนึ่งเก้าศูนย์ลิตรนะคะเพื่อนๆรถเรานะ เพื่อนๆตอนนี้เราก็กลับมาบ้านแล้วเนาะ ตั้งใจจะไปซื้อข้าวเหนียวมูนตาแผนนะคะ ปรากฏไปไม่ทันค่ะ ไปสายเนาะ ข้าวเหนียวมูนหมดเลยค่ะ เราก็เลย ไม่ได้ข้าวเหนียวมูนมากินนะคะ แม่บ้านก็เลยซื้อเป็นปลามานะคะ นี่เป็นปลาช่อนเนาะ ปลาช่อนทำสดนะคะ ตัวกลางๆนะ ก็จานละร้อยน่าจะได้มาประมาณสี่ตัวนะคะ เดี๋ยวเราเอามาแดดเดียวเนาะ แล้วก็อาจจะ หั่นไว้ทำแกงนะคะ หรือผัดพริกเนาะ ผัดพริกราดนะคะ อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปเราได้ปลากระพงมาค่ะ นี่ได้ปลาปลากระพงมาตัวนึงนะ ปลากระพงนี่ก็ ตัวใหญ่อยู่นะคะ ร้อยสี่สิบบาทนะ ก็ให้เขาทำเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ได้เป็น อ่า นี่เขาใส่น้ำแข็งมาให้ด้วยนะเนี่ย ได้เป็นหอยแมลงภู่แกะแล้วนะคะ อันนี้เราเอามา ว่าจะทำ อ่า หอยทอดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้อร่อยค่ะ อันนี้ถุงละหกสิบบาทนะ อันนี้เป็น อ่า ทอดมันปลากายนะคะ เรามาทอดเองเนาะ คราวที่แล้วซื้อไปตอนสงกรานต์ที่บ้านนอกนะ ติดใจกันค่ะ อร่อยไม่ต้อง ทำน้ำจิ้มเลยนะ อันนี้ แม่บ้านได้ขิงมาค่ะ ขิงแก่เนาะ อืม เผื่อจะเอามานึ่งมะนาวนะ สิบบาทค่ะ มีอยู่สี่แง่งเนาะ มีประมาณสี่แง่งนะ ขิงแก่ เอ่อ ซื้อเครื่องพะโล้มาติดไว้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะ ก็ นี่ ประมาณนี้เนาะ ยี่สิบบาทนะคะ เครื่องพะโล้ ซื้อผักค่ะ อันนี้เป็นถั่วงอกนะ ถั่วงอก สิบบาทนะคะ แล้วก็มีต้นหอมผักชีขึ้นช่ายเนาะ กำละห้าค่ะ ต้นหอมผักชีขึ้นช่ายก็ยี่สิบบาทนะ ดูขนมวันนี้เราได้อะไรมาบ้าง ได้เป็นลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นทอดนะคะ ลูกชิ้นปลาเนาะ แล้วก็ไส้กรอกแดงนะ อันนี้สามสิบบาทนะคะเพื่อนๆ นี่นี่เป็นน้ำจิ้มเขานะคะ เด็กๆจะชอบกินนะ แม่บ้านซื้อถุงมาค่ะหกคูณเก้านะคะ อันนี้เอามาไว้ใส่พวกแกงใส่ ของแช่ตู้เย็นนะคะ เนื้อสัตว์แช่เย็นเนาะ แล้วก็วันนี้เราได้รองเท้ามาหนึ่งคู่ค่ะ เพราะว่าคู่เก่าสีมันจางมากละ นี่ เบอร์เล็กมีแต่มีแต่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ มันนุ่มดี แล้วก็มันมีกันลื่นนะ และยางมันดีมากๆเลยค่ะ ตรงเนี้ย ไม่เคยหลุดเลยนะ แม่บ้านใช้มา สามสี่ ปี สีซีดนะ ไม่ลอกนะคะ เนี่ยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ได้มาจากไปตลาดสายๆนะคะ ตอนนี้อากาศก็ยังเย็นๆอยู่เนาะประมาณ ยี่สิบห้า องศานะคะเพื่อนๆ อันนี้เราเดี๋ยวฟิตไว้เลย เพื่อนปลาช่อนเนาะ สี่ตัวร้อยนะคะ ตกตัวยี่สิบห้าบาท นี่เดี๋ยวแม่บ้านจะ แบ่งไว้สองตัวเนาะ อันนี้เราล้างสะอาดอีกทีแล้วนะคะ แล้วก็อีกสองตัวแม่บ้านจะทำเป็นปลาแดดเดียวนะ เดี๋ยวเอาเกลือถุงละสองบาทนะคะ เคล้านะคะ ไม่ต้องมากเนาะ แล้วเคล้าเคล้าแล้วเดี๋ยวเราเอาไป ตากแดดค่ะเพื่อนๆ วันนี้พอจะมีแดดแล้วนะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราก็ตักเนาะ ไม่ต้องมากนะ เดี๋ยวจะเค็มนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้เนาะ ทาสองฝั่งเลยนะ แม่บ้านไม่ได้บ้างนะคะเพื่อนๆนะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปตากแดดค่ะ เพื่อนเราก็ตากไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างค่ะ ล้างแล้วเดี๋ยวเราเอาไปหมักเครื่องปรุงอีกที แล้วค่อยมาตากแดดอีกครั้งนะคะ เป็นปลาช่อนที่แม่บ้านได้หมักเกลือทิ้งไว้สองชั่วโมงนะคะ ประมาณนะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำปรุงรสแล้วก็ เอาปลาลงไปคลุกนะคะ ให้ทั่วเลยเนาะ แล้วเราก็เอาไปตากแดดค่ะ หนึ่งแดดก็จะกลายเป็นปลาช่อนแดดเดียวนะคะ เพื่อนๆ เรามาเริ่มทำกันเลยเนาะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ อันนี้เรา มาล้างเกลือออกก่อนนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวมันจะเค็มไปนะคะ แม่บ้านมีผงปรุงรสฟ้าไทยนะ ใครจะใช้คนอก็ได้นะ ใส่ไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเค็มนะ รสหมูมันจะเค็มนิดนึงนะคะ ถ้ารสไก่มันก็จะออกหวานๆเนาะ น้ำตาลทรายค่ะเพื่อนๆ หนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ แม่บ้านจะใส่ผงชูรสลงไปนิดนึงนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ทีนี้เราก็จะขยำปลานะคะ ให้ส่วนผสมเข้าเนื้อนะคะเพื่อนๆนะ ก็ระวังก้างมันแทงหน่อยเนาะ แล้วเดี๋ยวเราเอาใส่กระจาดนะคะ แล้วก็ ไปตากแดดค่ะ ถ้าแดดดีๆยิ่งดีนะ แต่วันนี้แดดหุบนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆนะ แดดหุบนิดหน่อยเนาะ ซื้อน้ำค่ะเพื่อนๆ น้ำแพ็คเนาะ เจ้าประจำนะ แพ็คละยี่สิบห้าบาทค่ะ ครบไหม ขอบคุณค่ะ นี่ก็บ่ายสามโมงนะคะเพื่อนๆ บ่ายสามโมงครึ่งเนาะ แม่บ้านไปส่ง ลูกสาวนะคะ แถวมหาวิทยาลัยเนาะ ก็เลยมาแวะ กินก๋วยเตี๋ยว หมูตุ๋นค่ะ มี หมูตุ๋นเนื้อตุ๋นนะ วัดดงมูลเหล็กเนาะ ร้านคุณย่านะคะ ดงมูลเหล็ก ไม่ได้กินนานค่ะ ไม่ได้กินเกือบสองปีนะ แก้วละสิบบาทนะเพื่อนๆ เก๊กฮวย เพื่อนๆก็เราหมูตุ๋นทุกอย่าง
รับข้าวอะไรไหมคะ
อันนี้นะคะเพื่อนๆเขาปิดสี่โมงเย็นเนาะ เกือบไม่ทันนะคะ อร่อยดีค่ะเพื่อนๆ ซื้อมะม่วงเจ้านี้ค่ะเพื่อนๆเนาะ กล่องหนึ่งห้าสิบบาทนะคะ มีมะม่วงด้วยมีข้าวเหนียวด้วยนะค่ะเพื่อนๆปลาช่อนที่เราตากแห้งแล้วนะคะ ก็หอมนะ เดี๋ยวแม่บ้านจะทอดเลยเนาะ เราก็จะทอดตัวหนึ่งก่อนนะคะเพื่อนๆ อีกตัวเราก็ หั่นไว้ ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็แช่เย็นนะคะ เพื่อนๆปลาช่อนแดดเดียวของเราก็สุกแล้วนะคะ ปิดไฟเอาขึ้นได้เลยค่ะ